จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ระดมกำลังพลตั้งผนังกั้นน้ำเตรียมความพร้อมป้องกันน้ำล้นตลิ่ง พระตำหนักสิริยาลัย หลังมีการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่พระตำหนักสิริยาลัย ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายสุรชัยกุลาผู้ดูแลพระตำหนักสิริยาลัย และเจ้าหน้าที่ร่วมกับกองโรงงานวัตถุระเบิด ศูนย์อุตสาหการสรรพาวุธ กรมสรรพาวุธทหารบกจำนวน 52 นาย ตั้งผนังกั้นน้ำริมตลิ่งแนวเขื่อน A นะคะ ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 3 เมตร 70 เซนติเมตร รวมระยะทาง 202 เมตร เพื่อป้องกันน้ำล้นตลิ่งเข้าพระตำหนัก พร้อมกรอกกระสอบทรายค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อม หลังจากมีการปล่อยน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาสูงเพิ่มขึ้นนะคะ อีกทั้งยังมีฝนตกหนักสะสมอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ค่ะ